สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเป็นงานมีดครัวนะคะ ตัวนี้เป็นงานมีดบังตอนะคะ เล่มแรกนะคะที่น้องจะให้ดูเลยนะคะนี่เป็นงานเหล็กแหนบนะคะ ตัวนี้น้ำหนักเบานะพี่จ๋า ตัวนี้จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ เล่มนี้สเปคของน้องก็อยู่ที่ สองนิ้วหกหุนนะคะ สองนิ้วหกหุนความยาวอยู่ที่แปดนิ้วหกหุนค่ะ สันก็อยู่ที่ห้ามิลนะคะ อัดด้ามด้วย อีพ็อกซี่ นะคะพี่ๆจ๋าเล่มนี้ หกห้าศูนย์เก็บปลายทางเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์เก็บปลายทางเจ็ดศูนย์นะคะ ต่อไปเล่มนี้นะคะ ตัวนี้จะกะ จะเป็นงานมีดบังตอนะคะ ความกว้างอยู่ที่สามนิ้วห้าหุน ความยาวแปดนิ้วหกหุน สันจะอยู่ที่เจ็ดถึงแปดมิลค่ะ เล่มนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะ ใครที่ชอบแบบ เล่มที่แบบหนักๆหน่อยนะคะ แนะนำเล่มเล่มนี้นะคะ ทรงน้องสวยมากๆเลยนะคะ เล่มนี้นะ ราคาอยู่ที่แปดเก้าเก้าจะส่งฟรีค่ะ เก็บปลายทางก็จะอยู่ที่ เก้า ห้าศูนย์ นะคะเก็บปลายทางอยู่ที่เก้าห้าศูนย์นะคะ สำหรับพร้อมโอนอยู่ที่แปดเก้าเก้านะคะ ต่อไปค่ะพี่ขาเล่มที่สาม อ้อน้องลืมลืมว่าด้ามมันจะประมาณนี้นะคะ ด้ามมันจะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะ ด้ามจะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหมมันจะอ้วนหน่อย จับถนัดมือเลยนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่สามเล่มที่สามนะคะ ตัวนี้จะ เรียวเรียวยาวๆหน่อยนะคะ เล่มนี้นะคะ เล่มนี้จะเรียวๆยาวๆหน่อยนะ สเปคก็จะอยู่ที่ กว้างสามนิ้วสามหุนนะคะ ใบความยาวอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ สันก็อยู่ที่ แปดมิลนะคะ แปดถึงเก้ามิลเลยนะตัวนี้ น้ำหนักก็ดีมากเลยนะคะ เล่มนี้ราคาเดียวกันกับเล่มที่สองเลยนะคะ แปดเก้าเก้านะคะสำหรับพร้อมโอน เก็บเงินปลายทางนะคะ อยู่ที่เก้าห้าศูนย์นะคะ พี่จ๋าแนะนำสำหรับคนพร้อมโอน ขอพร้อมโอนนะคะ ทางร้านมีรับ wallet ด้วยนะ สามารถเติมผ่านเซเว่นก็ได้นะคะ ก็ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สอง ห้า แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะสำหรับ Facebook นะคะ มีดอาจารย์ปู่นะพี่จ๋า มีดอาจารย์ปู่ แล้วก็ ช่องช่อง TikTok นะคะ น้องฝากอุดหนุนกันด้วยนะ อาจจะไม่ใช่มีดนะคะแต่จะเป็นงานเสื้อแทนนะพี่พี่จ๋ายังไงน้องฝากอุดหนุนงานเสื้อน้องด้วยนะคะ ในช่องเจ้าป๊อปช็อปช็อปนะคะ ก็ ก่อนหน้านี้เป็นช่องมีดอาจารย์ปู่มาก่อนแหละนะคะ แต่ก็เดี๋ยวจะลงลงงานมีดให้ด้วยในช่องนั้นเหมือนกันนะคะ Facebook มีดอาจารย์ปู่นะคะ พี่จ๋าสามารถทักแชทเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ส่วน ไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ จะเป็น พี พี เค สามศูนย์ศูนย์หก พี พี เค สามศูนย์ศูนย์หก นะคะ พิมพ์เล็กนะคะ หรือว่าแอดเบอร์มาก็ได้นะคะ ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดเจ็ด สองหกสองห้า ทางร้านมีรับประกันให้ทุกเล่มนะคะ พี่จ๋าบิลแตกหักส่งกลับมาเคลมได้นะคะ วันนี้น้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ